สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องจางวางโจกันทุกท่านนะครับ พระนางจามเทวีและเมืองหริภุญชัย วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะครับ ราวพุทธศตวรรษที่ สิบสาม พระนางจามเทวี พร้อมประชาชน สมณชีพราหมณ์ นักปราชญ์ และช่างแขนงต่างๆ ราวประมาณ หนึ่งหมื่น คน เดินทางออกจากเมืองละโว สู่ที่ดินแดนล้านนา มาสร้างบ้านแปลงเมืองณสถานที่แห่งนี้ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ เข้าพบเจ้าเมือง หลังจากนั้นเราจะช่วยกันออกค้นหาตามหาศาสตราวุธโบราณที่อยู่ในเมืองแห่งนี้กัน วันนี้เราจะได้ชมอะไรและเป็นแบบไหนและอยู่ที่ไหน ก่อนที่เราจะออกจากเมืองแห่งนี้เราจะ ไปกราบศาลหลักเมืองกันก่อน เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนที่เราจะเดินทางออกจากเมืองนะครับ จางวางโจคนเก็บดาบออกเดินทางครับ และในที่สุด เราก็ออกตามหาจนพบเจ้าผู้ครองนครหริภุญชัยหรือลำพูนแห่งนี้ ด้านหลังของผมคือ อนุสาวรีย์ของพลตรีมหาอำมาตย์โทเจ้าจักรคำขจรศักดิ์ และอนุสาวรีย์แห่งนี้ตั้งอยู่ภายในโรงเรียนจักรคำคณาธร ที่จังหวัดลำพูน เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าพบเจ้าผู้ครองนครลำพูน องค์ที่สิบองค์สุดท้ายกันครับ
พลตรีมหาอมาตย์โท เจ้าจักรคำขจรศักดิ์ เจ้าหลวงผู้ครองนครลำพูนองค์ที่สิบ พระราชสมภพเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพันสี่ร้อยสิบแปด พระบิดาเจ้าอินทยงยศโชติ พระมารดา แม่เจ้าหม่อมราชวงศ์รถแก้ว สวรรคตเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก รวมสิริอายุได้ หกสิบแปด ปี และเป็นเจ้าครองนครลำพูนองค์สุดท้าย
หลังจากที่เราเข้าพบเจ้าผู้ครองนครลำพูนแล้ว เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆออกตามหาศาสตราวุธโบราณที่อยู่ในดินแดนเมืองแห่งเฮริพุนชัยหรือลำพูนแห่งนี้กัน แล้ววันนี้เราจะได้ดูอะไรกันบ้าง แต่มีเพื่อนแนะนำมาว่าที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติหริภุญชัยจังหวัดลำพูนมีศาสตราวุธโบราณจัดแสดงโชว์อยู่ แต่จะมีอะไรให้เราดูไปออกเดินทางกันต่อครับ สิ่งที่ผมจะขาดไม่ได้เลยนะครับ คือพาเพื่อนๆมาค้นหาตามหาศาสตราวุธโบราณในเมืองเมืองนั้น และที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติหริภุญชัยจังหวัดลำพูน ซึ่งเมื่อสิบกว่าปีก่อนเนี่ยผมเคยมาดูนะ แต่ว่าไม่สามารถถ่ายทำคลิปเป็นวิดีโอได้นะครับ แต่เมื่อกี้ผมแอบไปถามเจ้าหน้าที่ไปแล้วนะครับว่าสามารถทำเขียนเอกสารนะครับ แบบคำร้องเพื่อขอถ่ายเป็นวิดีโอและนำไปเผยแพร่ก็จะมีรายละเอียดเล็กน้อย เพื่อนๆท่านใดที่อยากจะถ่ายเป็นวิดีโอ เพื่อนๆก็ถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ แล้วส่วนข้างในจะมีอะไรจะเหมือนอย่างที่ผมเคยมาดูเมื่อสิบกว่าปีก่อนหรือเปล่า จะมีอะไรให้ชม ผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมนะครับ เราเจอศาสตราวุธโบราณกันแล้วไปเดินทางเมื่อผมเดินขึ้นมาบนชั้นสามของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติหริภุญชัย จังหวัดลำพูนนะ ผมขอทำความเข้าใจกับเพื่อนๆเลยนะครับ คือตามสไตล์จางวางโจจะต้องพาเพื่อนๆไปค้นหาร่วมกันค้นหาศาสตราวุธในเมืองเมืองนั้น แล้วเมืองที่ผมอยู่ณปัจจุบันณตอนนี้คือเมืองหริภุญชัย จังหวัดลำพูน แล้วเป็นความโชคดีนะครับที่ทางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหริภุญชัยเนี่ยเราสามารถถ่ายคลิปวิดีโอได้นะครับเพื่อทำการเผยแพร่ แต่สิ่งที่เราต้องทำคือมีเอกสารนะครับก็คือแสดงบัตรแล้วก็เขียนใบคำร้องขออนุญาตต่อเจ้าหน้าที่ แล้วก็วันนี้เป็นความโชคดี ที่เราจะได้เห็นศาสตราวุธที่อยู่ที่นี่ ซึ่งผมเคยดูหลายครั้งแล้วนะครับถ้าจำไม่ผิดจะสองครั้งแล้วแต่เมื่อสักสิบปีก่อนเนี่ย ในห้องจัดแสดงนี้ก็มีการปรับปรุงเรื่องของการจัดแสดงใหม่นะ แล้ววันนี้จะมีอาวุธอะไร ให้เราได้ชม จะได้ดูกันกี่ชิ้น ก็คงต้องไปดูกันครับไป คือเป็นความโชคดีนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยพิพิธภัณฑ์เริ่มที่จะ ให้อนุญาตนะ พวกเราที่อยากจะเผยแพร่เรื่องของของผมนะเรื่องของศาสตราวุธโบราณ ในพิพิธภัณฑ์เอ่ยในแหล่งเรียนรู้เอ่ยเนี่ย น่าจะน่าจะมีการพัฒนาเรื่องของ การให้ความรู้ออกทางนี้นะครับทำให้เลยการขออนุญาตได้ง่ายขึ้น อ้าวเราเดินมาถึงตรงนี้นะครับแป๊บนึง เอามุมนี้ก่อนเลยนะครับที่ผมเห็นตรงหน้าเนี่ยซึ่งเมื่อสักสิบปีก่อนผมก็ยังเห็นอยู่นะก็คือสัปปะครับนะครับก็คือที่นั่งบนหลังช้าง ของเจ้าหลวงนครลำพูนนะผู้ครองนครลำพูนนะ อันหนึ่งก็ตรงนี้หนึ่งก็สัปปะครับเหมือนกันนะครับ ของเจ้าจักรคำนะครับผมเรียกถูกไหม อ๋อผมเรียกถูกแหละของเจ้าจักรคำขจรศักดิ์ เจ้าผู้ครองนครลำพูนนะครับ มีความสวยงามมากนะครับ แต่เบื้องขวาที่ผมเห็นนี่อยู่ตู้หนึ่งอยู่มุมซ้ายสุดเลยนะ เพื่อนเห็นไหมครับว่าจัดแสดงโชว์อาวุธโบราณอยู่ เราเข้าไปดูกันสิครับว่าจะมีอะไรให้เราได้ดูกันบ้างครับ ในห้องของจัดแสดงของที่นี่นะครับ ไฟโดยรวมเนี่ยก็จะออกจากมืดๆหนึ่งนะครับอ่าไม่ใช่มืดๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ไปให้แสงที่ตู้ในการจัดแสดงโชว์นะครับฉะนั้นหน้าผมอาจจะดำไปสักนิดหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่อยู่เบื้องหลังของผมตรงนั้นนะครับ คือตู้ ที่จัดแสดงโชว์ศาสตราวุธโบราณ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมอาจจะเห็นมากกว่านี้นะแต่น่าจะมีการหมุนเวียนมาจัดแสดงอยู่เรื่อยๆนะครับไปเราไปดูกันว่ามีอะไร ให้เราชมกันบ้าง ในตู้นี้จัดแสดงอยู่แต่เป็นของใครผมพาเพื่อนๆไปอ่านข้อมูลรายละเอียดตรงนี้ก่อนนะ ในเอกสารที่เขาเขียนไว้ให้เราอ่านเนี่ยนะก็มีดาบนะครับ ดาบ ตกแต่งด้วยเงิน แล้วก็สมบัติของเจ้าวรทัศน์ณลำพูนตกทอดมาจาก เจ้าจักรคำขจร เจ้าผู้ครอบครอง นครลำพูนองค์สุดท้ายนะ น่าจะเป็นลูกหลานชั้นลูกหลานที่มอบไว้ให้นะครับ เรามาทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งนะครับว่า อุตรดิตถ์ลำปางลำพูนเนี่ย เป็นเส้นทางการค้าขายกันนะครับรวมถึงน่านด้วยเนี่ยที่มีความเชื่อมต่อในเรื่องของการสร้างอาวุธแล้วก็ส่งนะครับ เรามาว่ากันถึงด้วยรูปแบบของดาบก่อนนะที่ผมดูนะ เล่มที่หนึ่งนะครับเล่มที่หนึ่งเนี่ยเล่มเนี้ยเล่มหนึ่งเล่มสองและเล่มสามเนี่ย โครงสร้างองค์ประกอบทางด้ามและฝักนะครับ ซึ่งด้ามจะมีความยาวนะครับเล่มบนเนี่ยถ้าผมมองจากสายตาเนี่ยด้ามมีความยาวอยู่ประมาณสัก ยี่สิบนิ้วเกือบสิบแปดนิ้วอ่ะผมกะคาดคะเนสิบแปดนิ้ว เนี่ยด้ามเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็ ตรงคอเนี่ยเป็นการสลักดุลนะครับลวดลายเขาเนี่ย เออผมมองไปทาง เชียงใหม่ทางน่านด้วยนะครับ แล้วก็มีตะข่าย นะครับแล้วก็ตรงส่วนท้ายผมจะซูมให้เพื่อนๆดูนะ อ่านี่ดูกันชัดๆแจ่มๆเลย นะ ตรงส่วนท้ายมันออกไปเหมือนทางอุตรดิตถ์นะ เรื่องไงเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไง นะครับ แล้วก็ทางเมืองน่านเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเห็นตรงส่วนเนี้ยเนี่ยเห็นไหม ก็จะใช้วิธีการถักตะข่ายนะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามีการบูรณะหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ตรงตรงนี้เป็นส่วนคอนี่เพื่อนๆเห็นว่ายังไง ลาย ลายแปลกตาไหม ลายตรงดอกไม้เนี่ย แล้วก็ฝักนะครับ ฝักก็จะรัดเป็นข้อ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  สามข้อนะแต่ว่าตรงส่วนท้ายเนี่ยหายไป ฝักรัดแบบนี้ผมว่าจะจะโซนโซนทาง ทางเมืองน่านก็ใช่นะครับฝักชอบรัดฝักลักษณะเนี้ย คือถ้าฝักมาเต็มเลยสมบูรณ์มากนะ ตัวฝักเนี่ย ในเพื่อนเพื่อนในเห็นในคลิปวิดีโอก็อาจจะคาดคะเนยากแต่ผมจะคาดคะเนให้ให้ดูนะครับว่าเล่มบนเนี่ย ตัวด้ามเนี่ยมีความยาวอยู่สัก คาดคะเนเอาประมาณสิบแปดนิ้วนะครับ ฝักเนี่ยมีความยาวอยู่ทัก ยี่สิบแปด ผมกะเอานะยี่สิบแปดนิ้วฝักนะครับส่วนใบเนี่ย ถ้าเป็นใบเดิมและมากับฝักเดิมแบบนี้นะใบจะต้องมีความยาวอยู่ถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านิ้วเลยนะครับ ซึ่งดาบลักษณะพิเศษอย่างเงี้ย ขุนนางชั้นสูงสูงก็ยังไม่ถึงนะ ดาบลักษณะนี้ก็จะต้องเป็นเจ้าผู้ครองนครหรือ เจ้าหลวง นะครับเพราะมีความพิเศษค่อนข้างค่อนข้างมากนะ อันนี้คือหนึ่งเล่มนะครับ ส่วนเล่มที่สองนี่ มีความคล้ายนะเดี๋ยวผมให้ไปดูใกล้ๆ เอาตรงส่วนด้ามก่อนเลย ก็ยังมีความคล้ายกับเล่มบนนะ เล่มบนเนี่ย เล่มเนี้ย อ่ะให้ดูอย่างนี้เทียบเทียบเงี้ยอ่าเทียบเทียบก็ได้ เนี่ย ตรงคอ ตรงกลางถ้าไม่มีการบูรณะนะครับแล้วก็ตรงส่วนท้าย จะมีลวดลายคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆแต่ไม่ถึงว่าจะเหมือนนะตรงส่วนส้นเนี่ยหายไป ตรงนี้ประกอบผิดหรือเปล่าไม่รู้ ไม่แน่ใจนะครับว่าตรงนี้ส่วนไหนอาจจะประกอบถูกแล้ว แต่ลวดลายเนี่ยก็จะมีความคล้ายๆกัน ตรงส่วนส้นที่หายไปนะครับ แล้วก็ตรงกลางก็เป็นการถักลวด ถักลวดสไตล์เนี้ย ทางเมืองเมืองน่านชอบทำนะแพร่น่านเนี่ยประมาณเนี้ยชอบทำความยาวของด้ามเล่มนี้ก็ย่อมลงมาหน่อยนะครับก็จะประมาณ อาจจะส้นหายนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเท่ากันนะครับส้นหาย เพราะว่าเขาวางเอียงๆนะ อันนี้เขาวางเอียงๆก็ความยาวด้ามก็อาจจะใกล้ๆกันนะ ไปดูกันใหม่สิส่วน นี่ ดูลาย ลายเขาจะแปลกตาไปจากที่เราเคยเห็นนะครับ ส่วนตัวฝักก็จะมีความคล้ายกันเลย ไม่คล้ายนะครับฝักนี่เหมือนกันเลยครับ ส่วนส้นก็หายไป แต่เล่มนี้ ตรงปลายฝักนี่ ออกจะใหญ่หน่อยนะ ส่วนเล่มล่างนี่ ดูหน้าตาออกไปทางเชียงใหม่หรือทางน่านนะครับด้วยลวดลายของการสลักดุนนะครับ ตรงส้นตรงนี้ ให้ดู ส้นนิดหนึ่ง อ่าเห็นไหมฮะ ตรงส้นเห็นไหมฮะ ตรงส้นด้ามเราจะจะเห็นแปลกตาไปจากปกติที่เราเคยเห็นส่วนเล่มต่อไปคือเล่มนี้นะที่ไม่มีฝักมานะเล่มที่สี่เนี่ย เพื่อนๆลองดูที่ด้ามก่อนแล้วกัน ผมให้ดูที่ด้ามก่อน เราจะไม่ค่อยพบเห็น เนี่ย คอลักษณะเนี้ย สักเท่าไหร่นะด้ามนี้ก็คือตรงคอนี่เป็นการสลักดุนนะครับแล้วก็ลูบเงินเกี้ยงพร้อมกับถักเปียเป็นวงๆแล้วก็ประดับไว้นะครับมีลูกแก้วอยู่ตรงนี้ช่วงช่วงนี้นะครับใส่ลูกแก้วอยู่สองสองลูกตรงนี้ตรงกลางก็จะแบบเรียบๆตรงส่วนท้าย ก็จะแบบแบบเนี้ย ทางอุตรดิตถ์ทางน่านทางทางอุตรดิตถ์ทางน่านเนี่ยเขายิ่งทางน่านเลยเมืองน่านเนี่ยเขามีความสามารถเรื่องของ งานสลักดุลงานหุบอ่าแล้วเรียกลูปคือหุ้มนะครับหุ้มด้วยเงินด้วยทองคำนะ เขาจะมีความสามารถทางด้านเชิงช่างแบบนั้นนะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับเล่มนี้ก็ เล่มนี้นะเห็นแล้วไหมฮะว่าก็คือลวดลายเส้นสายของเขาคือเป็นของทางไทยลื้อนะครับ ทางไทยลื้อ และด้ามก็เป็นธรรมจักรส่วนหนึ่งของสัตว์นะเพื่อนๆน่าจะพอทราบเนี่ยคืออะไร นี่นะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงครับว่าที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติหริภุญชัยจังหวัดลำพูน มีอาวุธจัดแสดง ห้าชิ้น แม้ว่าจะไม่ได้เยอะอลังการมากมาย ซึ่งผมเคยเห็นอยู่เยอะมากนะ น่าจะเดี๋ยวคงจะมาเวียน แต่สิ่งสำคัญคือดาบสองเล่มบนนะฮะ เนี่ย สามเล่มเนี้ย เป็นดาบที่ ในความคิดผมคือ ของเจ้าผู้ครองนคร เพราะมีความพิเศษค่อนข้างมากนะครับ อย่างน้อยเนี่ย เราสามารถมาชมงานชั้นต้นกันได้นะ ใครแวะเวียนเข้ามาที่นี่ก็ลองมาชมกันดูนะครับ พอผมเดินออกมาอีกสักนิดนึงครับ จากตรงอาวุธเมื่อกี้นะครับ ก็ มาสะดุดของเรื่องของเสื้อคลุยหรือเครื่องแต่งกายของเจ้าผู้ครองนครลำพูนนะครับ คือเจ้าจักรคำขจรศักดิ์เจ้าผู้ครองนครลำพูนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเครื่องแต่งกายของ เจ้าหลวงเนี่ยจะมีความวิจิตรขนาดไหนนะครับ คือยังมีจัดแสดงให้เราได้ชมนะ ผมจะสังเกตว่าทางล้านนาเนี่ย จะจัดการแสดงเขาเรียกอะไรห้องห้องแสดง ในเรื่องของทางล้านนาเนี่ยได้ได้ดีมากๆนะครับ ได้ดีมากๆ คือมีครบองค์ประกอบหลายๆเรื่องที่ให้เราได้ศึกษากันนะ ผ้า โอ้โห ผมก็เรียกไม่ถูกนะเนี่ย นี่คือ เจ้าหลวง ผู้ครองนครลำพูนนะครับ และนี่คือหนึ่งตัวอย่างนะครับเพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสแวะเวียนมาที่ หรือจะขึ้นเหนือนะ มาที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติหริภุญชัยจังหวัดลำพูน งานตัวอย่างชั้นต้นชั้นเลือดแบบเนี้ย น่ามาศึกษาครับ โดยเฉพาะเยาวชนนิสิตนักศึกษาหรือ คนที่สนใจเรื่องของศาสตราวุธโบราณ ส่วนไฟก็อาจจะมืดๆนิดนึงนะต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ ส่วนหนึ่งเลยเนี่ย ในเมืองของท่านในถิ่นของท่าน มีเจ้าผู้ครองนคร มีศาสตราวุธโบราณ มีสิ่งดีๆมากมาย ส่วนหนึ่งคือการเผยแพร่เกียรติยศของ ของของดินแดนเราถิ่นเราเมืองเรานะ และโดยเฉพาะที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน รวมถึงเมืองอื่นที่มี เจ้าเมืองพระองค์แรกเนี่ยผมรู้สึก รู้สึกค่อนข้างจะอินมากนะครับ กับการทำเรื่องลักษณะเนี้ยเพราะว่า หนึ่งละเรารักษาเราเก็บไว้แล้วเราก็เผยแพร่แล้วเราก็เชิดชูบรรพชน ของเราในถิ่นเรา ในเมืองเราเอาไว้ แล้วก็ทำการเผยแพร่ออกให้คนอื่นได้รับชมรับทราบเนี่ยเป็นส่วนดี ใครสนใจจะมาดูผมว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เดี๋ยวออกจากพิพิธภัณฑ์ไปเนี่ย อีกสถานที่หนึ่งที่ผมจะพาไปคือ เราจะไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่ ศาลหลักเมือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองหริภุญชัยแห่งนี้ เดินทางกันต่อครับ ห้องแสดงอาวุธนี่นะครับอยู่บนชั้นสามนะเพื่อนๆมีโอกาสก็ ลองเข้ามาเยี่ยมชมกันดูนะ แล้วสิ่งที่ผมฝากไว้คืออาวุธที่ผมให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ยลองพิจารณากันดูพูดคุยกันดูครับว่า เป็นอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนที่พวกเราจะเดินทางออกจากนครหริภุญชัย ผมพาเพื่อนๆเข้ามากราบขอพรสักการะที่ศาลหลักเมือง แต่สิ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจก็คือ ผมงง ว่าสถานที่ที่เรียกว่าศาลหลักเมืองของเมืองหริภุญชัยหรือลำพูนอยู่ตรงไหน ตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับ เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะ เป็นทั้งศาลหลักเมืองและเสาเขตแดนระหว่างลำพูนและเชียงใหม่ลำพูนอยู่ฝั่งนู้นครับ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นเชียงใหม่ครับดูต้นยางครับจุดเริ่มต้นต้นยางอยู่ตรงนี้นะครับ และถนนเส้นนี้เป็นถนนสายเก่าเราเรียกว่าถนนลำพูนเชียงใหม่เดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะ ศาลหลักเมืองกันก่อนที่จะเดินทางออกจากเมืองหริภุญชัย คลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆ ไปพบนักสะสมศาสตราวุธคนไหน จะพาไปที่เมืองใดหรือไปร่วมค้นหาศาสตราวุธแหล่งใด หากเพื่อนๆมีข้อมูลในเมืองของท่านไม่ว่าจะเป็นเจ้าเมือง ไม่ว่าจะเป็นศาสตราวุธโบราณก็สามารถแจ้งข้อมูลมาแล้วเราร่วมเดินทางไปค้นหาด้วยกัน ก่อนจะออกจากเมืองหริภุญชัยผมมีคำถามเพื่อนสักนิดหนึ่ง ผมอยู่ตรงกลางระหว่างเขตแดนลำพูนและเชียงใหม่จะให้ผมออกทางซ้ายไปลำพูนหรือให้ผมออกทางขวาไปเชียงใหม่กันดี จามาทีวีและเมืองหริภุญชัย จางวางโจคนเก็บดาบสวัสดีครับ